สายดีทุกคนสบัสดีจากประเทศฝรั่งเศสเนาะอัน,ตอนน,นอตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประเทศฝรั่งเศสตอนนี้ก็เป็นเวลา12โมงสวยเนาะพอดีเห็ดวิดีโออยู่บ้านบ่ได้ออกไปดอกพอบานเอ่อช่วงนี้อ่ะขึ้นฟ้าขึ้นฝุ่นนะยอดฝนตกบ่ได้ออกไปออกกําล่างกายขึ้ออนว่าสิไปออกกํลล่างกายตอนแรงเนาะอ่ามื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าอีกแล้วเนาะเรื่องอยู่ภายในประเทศฝรั่งเศสแหละ มอนี่จะเอาเรื่องหัวข้อมาเว่าเรื่องเกี่ยวกับันเรื่องออแปลกๆที่ว่าข่อยเวลาข่อยย้ายมาอยู่ใหม่แล้วอันอ่อยพบพ่อเห็นประสบการณ์ตัวจริงของข่อยละกันาบางอย่างกับไ่เข้าใจปัจจุบันนี้ก็ยังบ่เข้าใจอยู่เนาะก็เลยเสียานเราให้ทุกคนได้ฟังวันเรื่องแปลกๆอยู่ประเทศฝรั่งเศสหรือวัวนวัฒนธรรมแปลกๆอยู่ประเทศฝรั่งเศสน่ะมันเป็น มันเป็นแบบใดเนาะมันแตกต่างจากบ้านเฮาโบหลายโบนะ,อะซอ่งเรื่องแปลกๆอยู่ในประเทศฝรั่งเศสหรือว่าเข้าจะช็อกเนาะภาษา,ษาษอังกฤษอค่อยจะโยกมาให้ทุกคนได้อันค่อยจะามาเล่าให้ทุกคนได้ได้ฟังมีอ่าสิบเรื่องเนาะที่ว่าค่อยคนคัดมาแล้วนะแต่ว่ามันจะมีหลายก็หันแต่ว่าเป็นเรื่องมามาย่อยนะ สำหรับ10เรื่องที่คอยจะมาเว้าเนียนมีอย่างแน่ไปฟังกันเลยทุกคนซึ่งเงินเรื่องที่หนึ่งก็เป็นเรื่องเงินห้าดอาหารเนะาะห้าดอาหารยวนประเทศฝรั่งเศสนะซึ่งเงินหร์ดอาหารยูประเทศฝรั่งเศสนะนี่ก็เจ้าจะเปิด2เวลาก็คือตอนสวยตอนสวยก็คือเข้าสวยนะเข้าสวยก็เจ้าจะเปิดห้าดอาหารเมนนัน๑๒โมงหา๒โมงสวยเนาะ๑๒โมงสวยหา๒โมงสวย และการปิดหลังจากนั้นกระเจ้าสองมงสวยไปแล้วกระเจ้าจะปิดเลยและการต่อมากระเจ้าจะเปิดอีกเท่านึงแม่นันเจ็ดมงแรงหานสิบมงแรงเนาะเป็นเข่าแรงอะนะกระเจ้าจะเปิดแบบนี้และการยูฮาร์อาหารนี้ถ้าเป็นฮาร์นอาหารนันดังอะนะเขาต้องได้มีการนันโทรไปนัดจองจองโต๊ะก่อนเนาะเพราะว่าลูกค้ากระเจ้าจะหลายนะเพราะว่าถ้าเขาบ่จองถ้าเขาแบบเสี่ยงดวงรองเสี่ยงดวงเข้าไปฮาร์นกระเจ้านะอ่า โตะจะเต็มแล้วจะบ่มีบอลสาหรับเขาอะนะแต่ถ้าโชคดีก็มีแต่ว่าอาจจะมีบอลทีว่าบอลบหมะปันแดนะอ่าแล้วก็เวลาทีว่าเขาเข้าไปหานอาหารของกับเจ้านะเ,าเขาเฮาต้องยืนถ่ายอ่นทางเข่าหาอาหารเนาะเขาจะบ่าสามารถไปเลือกว่าเออใครต้องการนางตัวน,นี้ใครต้องการนางตนนัวนี้อย่างไงนะจะบ่ได้เนาะวัฒนธรรมประเทศฝรั่งเศสคือเขาต้องยืนถ่ายืนห,น,หน้าห้านหน้าทางเข่าห้านนะ แล้วจะมีพนักงานเสิร์ฟมามาหับมาหับมาต้อนหับเฮาแล้วจะพาเฮาไปนั่งโต๊ะโต๊ะที่กับเจ้าอันว่างะนะเพราะว่าโต๊ะบางบอนก็นมีคนจองแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นอันเรื่องฮาร์ดอาหารและการเรื่องอันยังบนแล้วเรื่องฮาร์ดอาหารก็คืออา่าเวลาเขากินเข้าอยู่ในฮาร์ดอาหาร่ะนะส่วนใหญ่เมนูอยู่ประเทศฝรัง่งจะเป็นเมนูแบบเป็นเซตเนาะก็คือมันจะมีแบบวา่อาอ่าสามสาม ก็จะเสิร์ฟสามเทื่เนาะก็คื่อนเทื่ยนทอิดที่ว่าเข้าไปฮัทอาหารก็จะเสิร์ฟเป็นออเดอร์ออเดอร์เกิมีพวกน้ำบักไม้เครื่องดื่มอยียงก่อนเนาะก็จะเสิร์ฟแบบพวกของสลัดเป็นแบบกินเล่นนะของกินเล่นนะก่อนเนาะต่อไปก็จะเสิร์ฟเป็นเมนูลักก็คือเมนูจานลักที่เราต้องการกินก็คือ สมมุติเขาสั่งสเต็กเนาะแล้วก็จะเสิร์ฟสเต็กม,ม,มาหรือว่าเมนูปลาหรือว่าเมนูอ่าลักที่เขาต้องการกินข้าวในมื้อนั้นนะนะแล้วอ่ะหลังจากเขากินข้าวแล้วเนะาะเจ้าก็จะมาเสิร์ฟอ่ะเมนูที่สามาก็คืออ่ะของหวานของหวานตามหลังของหวานนี่ก็พวกกระแล,ลมพวกอ่ะหมักงไม้องี้ยนะพวกเครื่องดื่มหวานๆเงี้ยนะเออเจ้าก็จะมาเสิร์ฟตามหลังเนาะอันเจ้าจะบนเสิร์ฟพร้อมกันอันคืออยู่บ้านเฮาแบบเฮาสั่งหลายๆอย่างแล้วก็เอามารวมกันแล้วก็กินบัดเดียวอย่างเง้ยนะ แต่ว่าอยู่ประเทศฝรั่งกับเจ้าจะแบบพิธีพิชันในการเสิร์ฟอาหารเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกที่ว่าค่อยเวลาค่อยมาอยู่ประเทศฝรั่งเศสใหม่ๆเนาะผัวพาไปหาทอาหารอย่างนั้นข่อยก็บอกเข้าใจเนาะมันแบบเป็นการเสียเวลาที่ว่าต้องเสิร์ฟเทรลาย่างเทลาย่างอะนะค่อยมากแบบคือคนลาวเนาะมากกินแบบกินเลไลย่างกินข้าวกินน้ํากินของหวานอย่างแบบปนๆกันไปเนาะโดยอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกที่หนึ่งอยู่ในประเทศฝรั่งเศสที่ว่าค่อย ไปเจอม้าแล้วคอยรู้สึกแบบประหลาดใจเวลาคอยมาอยู่ประเทศฝรั่งไม่เนาะส่วเรื่องแปลกๆเรื่องที่สองก็คือ่อน้านค่าเนาะการไปซื้อของอยู่เครื่องของอยู่้านค้าอยู่ประเทศฝรั่งนะเอ่อแม่นมีความต่างจากบ้านเฮาก็เคื่อนเฮาต้องได้มีถงุงอ่าถุางมันถุงใส่เครื่องไปเองเนาะสาหรับไปซื้อเครื่องอะนะและการเวลาเฮาซื้อเครื่องของแล้วเนาะพนัพนพนัพน,นเฮามากองไว้อยู่เคา,าน์เตอร์พนักงานเนาะ พนงานเพิ่นกับแบบคิดรเงินแบบติดๆคิดรเงินไปเนาะแล้วเฮาก็ต้องจับเครื่องที่วันเขาซื้อนะใส่ในอกระตาหรือกระเป๋าหรือว่าถุงที่ว่าเขาเอามาจากบ้านนะใส่เองบริการเองนะและการหลังจากเขาใส่ถุงแล้วอย่างแล้วเขาก็จ่ายเงินไปอย่างสินะและกันแต่ว่าเพิ่นจะบมีถุงยางให้เขาเนาะเวลาไปซื้อเครื่องยูฮาร์ยู่อนถุงยางฟรีนะเพิ่นจะบมีแต่ว่าเพ่นจะมีถุงยางสําหรับอันขาย ก็จะมีทงอย่างสําหรับขายให้เนาะพวาอันนี้ก็เป็นการลดลกค้อนเนะาะคืออยู่บ้านเฮาเฮาซื้อเฮาซื้อเครื่องอยู่หา้างซปเปอร์มาร์เกต็ตหรือว่าห้างค้าเนาะพนักงานอะไล่เงินแล้วพนักงานก็จับเครื่องใส่ใทงอย่างบริการแบบใส่ทงอย่างให้ทงอย่างฟรีให้แล้วก็นพนักงานก็เอาให้เนี่สินะแต่ว่าอยู่ประเทศฝรั่งนี่จะตา่างเฮาจะต้องเขาจะต้อง,องบริการตัวเองเนาะเรื่องนี้ โดยอันนี้ก็เป็นเรื่องอ่า uh, การไปซื้อเครื่องอยู่ซูเปอร์มาร์เกต็ตอยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะที่สามเรื่องแปลกๆที่ว่าแขวน uh, อ่าบ็คือบ้านเฮาห์นะก็คืออ่า uh, เรื่องอ่า uh, เรื่องเวลาของการเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะเรื่องโมงเฮ็ดเวียคนะก็คืออน uh, ธนาคาร้านขายยาห้องห้องรัาห้องการอย่างนะั้นอ่ากับเจ้าชิปิดทําการอันตอนตอนสวยเนาะคือไปกินข้าวสวยอย่างนะั้น คืออยู่บ้านเฮาจะเปิด8ปดโมงเช้าฮอดเอ่อฮอดแล้งเนาะถ้าเป็นบริการคือธนาคารสมมุติธนาคารการค้าอย่างที่นะก็จะเปิดแล้วก็จะเปลี่ยนกันไปกินข้าวเนาะแต่ว่าอยู่ประเทศฝรั่งนี้จะบเป็นแบบนั้นประเทศฝรั่งนี้หลัง1ิพซองมงสวยไปฮอดเอ่อหนึ่งมงสวยนะห้านค้าจะปิดเอ่อห้าอธนาคารไปอนไปซนียอย่างนะจะปิดปิดทําการแล้วพวกเราจะเปิดใหม่อีกสองมุงสวยแปลว่าปิดไปให้พนักงานไปกินข้าวนะแบบปิดเลยแล้วก็ ยังเปิดไม่อีกตอนสวยอีกนะอันนี้กับคือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาเนี่แบบเปิดเบิดมื้อเลยเนาะมีแต่ว่าพนังงานเปลี่ยนกันไปกินข้าวเอาแต่ว่ายูฟรังเนียนจะตางเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สามเรื่องที่สี่นี่จะเป็นเรื่องการไปหาหมอ,อยอวนเวลาเฮาเจ็บปิ่ะนะเฮาจะไปหาหมอนะ,อะคือ,อยู่ฟรฝรังฝร่งเศสนี้ันหมอทีิวานเป็นหมอที่บงมติโลกอย่างนะั้นนะเพิ่นจะมีห้องการเนั่นแยกออกมาจากห้องหมอเนาะ เขาจะบริได้ไปเวลาเขาบริสบายเขาจะบริได้ไปห้องหมอโดยตรงเลยเขาจะไปหาหมอเป็นหมอประจำนะเพราะทุกคนที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสนี้จะมีหมอประจํามันประจําตัวนะที่ว่าเออเวลาเขาบริสบายแล้วนะเขาจะเขาจะต้องการไปหาหมอยวนประเทศฝรั่งเนียนต้องมีการโทรนัดล่วงหน้าเนาะอันซึ่งซึ่งมือนัดนี่เขาก็จะบริได้ภายในมือนี้หรือมืออื่นอาจจะสามมือถึงไปถึงหนึ่งอาทิตย์เนาะเขาต้องได้รอถ่านเนาะเพราะว่าปัสกกรไหลนะเขาต้องมีนัดกระเพิ่นไปน ไปโลลมน้ำเพลื่องนี้เนาะอันไปหาหมอในการถ้าเขาเป็นอย่างแห้งเงาเพลิ่ก็จะวินิสัยโรคห้เขาแล้วก็เขียนบินเขาไปเอายาอยู่ห้านขขยาอันแต่ถ้าเพลินแบบโบแนใจว่าเขาเป็นอย่างแท้เนาะเพลิ่ก็จะส่งเขาไปกวดเลือดอยู่ศูนย์กวดเลือดหรือว่ากวดอ่าห้างกายอย่างนั้นนะแล้วเพลิ่งก็จังบงมัติแลวก็อ่เขียนบินเขาไปเอายาอีกเทื่นึงเนาะจะบกคือบ้านเขาแบบอ่ไปห like ้องหมอเลยแลวก็แบบเหตุทุกอย่างอยู่ในห้องหมอเลยเนาะแต่ว <t iny S 1> <anos> ่าอยู่ประเทศฝรั่งนี้จะ ห้องการันหมอนที่ว่าเฮาไปอันปรึกษาเรื่องสุขภาพจะแยกออกมาแล้วก็ห้องหมอนก็จะเป็นบอลหนึ่งเนาะนอกจากเวลาเฮาสุกเสิร์นแต่ถ้เฮาแบบบ่อันบวาแล้วแบบอันซอกอย่างั้นะหรือว่าอนนักเป็นนักแห้งอัเนาะเฮาก็สามารถไปห้องหมอได้เลยเนาะกรณีสุกเสิร์นนะนะละการหรือว่าเฮาไปบอได้ก็มีรถสุกเสิร์นมาหับอยู่บ้านไปห้องหมอเนาะอันนี้อันส่วนคนส่วนหลัยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะซึ่งแบบ คัลิวัญญากะยก่คัลซิว่าง่ายกะง่ายแต่ว่าอันนี้เป็นระบบอันอสุขภาพของประเทศฝรั่งเศสเนะาะเดี๋ยวเมื่อหน้าสิพาไปเบิงห้องหมอสิบมีคนปว่วยอยู่หันสิบมีลูกค้าเต็มนะสิบมีคนไปหักสารโรคแบบเต็มอยู่ห้องหมอคือบ้านเฮาเนาะจะมีแต่คนที่ว่าเออนัดไปกวดสุขภาพอย่างเรือคนจุกเสิ่นหรือว่าคนไปนอนห้องหมอนะจะมีอยู่หันเนาะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วกับบ,บ,บุมีคนหลายอยู่ห้องหมอคืออยู่บ้านเฮา อันนี้ก็เป็นเรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ซีที่วันมาว้าเนาะอัน,น,นเรื่องที่ห้านี่ก็จะ,ะสำหรับเรื่องที่ห้านี่ก็จะโตกับจากเรื่องที่ซีก็คือ,อเรื่องสุขภาพาะอะไรเนานะเรื่องการแปลนห้ามขยาเคือ่อนอยู่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนเฮานี่บบสามารถไปซื้อ,อยาด้วยตัวเองเฮาได้เนาะสมมติว่าไม่นี้ค่อยเจ็บเข้ยวค่อยเจ็บหัวค่อยเป็นวัดสินะค่อ,คอยบบสามารถอัน,นย่างไปอันห้านขยาแล้ววัน ขอซื้อ,อยาแก้วัดได้ขอซื้อ,อยาแก้เจ็บหัวแน่อย่างที่นะ่ะห,ห้าขายยาก่ะเจ้าจโบอเอาอยาย,ายาเฮาเนาะบขายยาเขาเขาต้องมอีบินจากหมอคือเขาต้องไปหาหมอก่อนนะว่าเขาเป็นอย่างแท้นะแล้วหมอหมอจะเฮ็ดบินยาให้เนาะแล้วเฮาจะเาบินยาที่ว่าหมอเฮ็ดให้นะไปนซื้อยาเธอนึงค่อนข้างยุ่งยากลาบากทุกคนแต่ว่าถ้าเป็น,น,น พวกยาดมยาสามัญประจําบ้านเป็นพวกครีมทาอย่างเงี้ยนะเขากลับไปซื้อได้เนาะเขาประจำเป็นต้องใายบินยาแต่ว่าถ้าเป็นยาหักษาโรคนะเขาต้องมีบินจากหมอนอะพนจังขายให้เขาได้เนาะอันนี้ก็เป็นกฎระเบียบของกันประเทศฝรั่งเศสเนาะเรื่องแปลกๆเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ห้าที่ว่าเอามาเราเนาะสำอสำหรับเรื่องอันเรื่องที่หกเนาะก็คือ่อนยุ่ประเทศฝรั่งเศสนี่ผู้หญิงกับผู้ชายมีสิ์มีสิ์สทสทเท่าเทียมกันเนาะ มีสิเท่าเทียบกันในที่นี้บ่แเ่นเรื่องอเกียรติยศศักดิ์ศรีหรือว่าเงินคำเลยทุกคนเกี่ยวกับการสูบยาประเทศฝรั่งเศสน,นี่อาจจะจัดอยู่ในหนึ่งในห้าของอันโลกเนาะที่ว่าภาษากรี่สูบยาเก่งแบบสูบป,ปานกนินบักทวนะบ่ว่าจะเป็นเด็กน้อยบอ่ว่าจะเป็นผู้ใหญิงผู้ชายอย่างก็จาสูบยาแบบผู้หญิงก็สูบยาได้ค่อยเห็นยวนหน้านปะโอะมัทยมณีมัทยมเนาะ เด็กน้อยอายุสิบห้าปีนะสูบยาบอกอ๋อสูบยาอยู่หนาวเฮียนเลยเดะในครูก็บอเห็นว่าอย่างไรตอนหนาวเฮียนเวลาที่เข้าห้องแล้วก็เทิ่ยมยาสูบอยู่อย่ขี้กอกยานะอยู่หนาวเฮียนแล้วก็เด็วก็เข้าไปห้องเฮียนเลยใช่ไหมโหดขนาดอยู่นี้นะ <c oughs> แบบว่านคนสูบยาแบบเป็นเรื่องธรรมดาอยู่เนี่ยคุยญิงผู้ชายสูบยาเป็นเรื่องธรรมดาจนว่านอ่อยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะคืออยู่มูบ้านที่ค่อยอยู่นะมีฮานขายยาสูบนานหลายกว่าฮานขายเครื่องเพราะว่า ก็เด้าจะแยกฮานฮานค้านขายอาหารนะกับฮานอยาสูบนะแยกออกจากกันเนาะอันมันจะชื่อว่าตาบักนะอยู่บ้านคอยจะอยู่หมู่บ้านที่คอยอยู่นะจะมีฮันขายาสูบนะประมาณห้าหาหกฮันมีหลายก็ฮานไขเครื่ออีกกลาวว่าประสักชนเนินมักสูบยาลายนะก็เจ้าก็เลยแบบผลิตฮันนขายาสูบปก็กล้ายออกมาแต่ว่าก็เจ้าก็มีกฎหมายอยู่ว่านเดน้อยอายุ โบถึงสิแปดปีนะบสามารถไปซื้อเนดี๋ยวสูบได้เนาะแต่ว่าค่อยคิดว่ากะเจ้ากะหายปูใยญยไปซื้อให้แล้วก็จะกลับมาสูบเด็กน้อยอันนี้ก็เป็นเรื่องอันอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่ว่าเรื่องอันที่หกเนาะที่ว่าค่อยอันอเป็นเรื่องแปลกๆที่ว่าค่อยมาเห็นแล้วแบบบ่มักาปไหนเพราะว่าการสูบยาน,นี่เป็นเห็นให้อันสุขภาพบ่ดีเนาะเป็นมะเร็งปอดนะแล้วก็เวลาไปหันไปนี่เนี่ยค่อยได้กินได้ยาสูบค่อยบ่มักออกนอกบ้านหลาย สไลด์ค่อยไปส่วนสาธารณะบนที่ว่าแบบอากาศสดชื่นนะนะเรื่องเรื่องที่เจ็ดเนาะเคลื่อนโจรโจรนั้น,น,น,นชิลักกระเป๋าเงินนะนะชิักกระเป๋าเงินของนักท่องเที่ยวนะแต่ว่ายวอยู่เขตโซนบดเขตบ้านนอกจะบ่อยมีหลายสไลายมันจะมีอยู่ตัวเมืองนันตัวเมืองหลวงของปารีสนะตัวเมืองหลวงที่ว่าเป็น,น,นมีนักท่องเที่ยวหลายนะอยู่จะว่ามีโจรี่รักกระเป๋านักท่องเที่ยวอยูในรถไฟหรือว่ายูสถานีท่องเที่ยวเนาะ อันขั้นผู้ใดอันได้มาเที่ยวอยู่ประเทศฝรั่งเศสกัมมบมแตว่าระมัดระวังเอาเนาะเรื่องกระเป๋าเนาะพาย,ยาย้มแต่งตัวให้อันให้กลมกลืนกับอันภาษาชนเนาะบ่ต้องแต่งตัวแบบว่านคือกับนักท่องเที่ยวหลายนะเพราะว่ามันจะเป็ี่นเป้าหมายสายตายกับโจร์เนาะอันมีโจ์ขี้รักกระเป๋าอันอันอนนักท่องเที่ยวหลายจุดเนินเเ็ศให้อันสถานีรถไฟอ่ะนะอันไซ้ระบบการแจ้งเตือนอยู่สถานีรถไฟนะเนาะขึ้นเวลาขึ้นรถไฟเขาจะได้ยินเสียงว่าน สถานีโตไปอันสมมุติว่าสถานี่ตไปวางเวียงหรือว่าสถานีโตไปอันหลวงเข้าบางสินะแต่ว่าอยู่ประเทศฝรั่งเศสอันหลังจากกะเจ้าว่าว่า,วาสถานี่ตไปตัวนี้ตัวนี้แล้วเนาะกะเจ้าจะต่อคําวา่ันกรุนานระวังกระเป๋าของท่านเนาะเพราะว่าสถานี่ตไปอันมีมากไม,ม่จูนที่รักกระเป๋านะกะเจ้าจะใส่ระบบเตือนนี่ค่อยละแปลกใจอ้ก็เจ้ากระเหตุแบบเตือนโหดเนาะเพราะมันมีทุกมือเลยนะ ทุกคนจะได้ยินข่าวอันคนไทยที่ามาเที่ยวยูยยุโรปหรือว่าต่างประเทศนะอันถือคลักกระเป๋าพาสปอร์ตอย่างนั้นแหละมันจะมีหลายแต่เนาะโดยอันนี้ก็เป็นเรื่องอันอันตรายเนาะอยากให้ทุกคนแบบที่ไามาเที่ยวนะ่ะแบบระมัดระวังตัวนะเรื่องนี้เนาะเพราะว่าทางเขาถือรักกระเป๋าเงินบัตรอย่างเขาก็ต้องเสียเวลาไปติดต่อหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้เนาะมันกระเสียในใาการท่องเที่ยวของเขานะบมวนแล้วก็เสียเงินเสียคำนะอะไรอันนี้ก็อยากให้ทุกคนระวัง รับเรื่องอ่าเรื่องที่แปดเนาะอ่าสิมาว่าเรื่องอันทางขี้เหย่อยูระเทศฝรั่งเนาะทางขี้เหยื่อนี่บแม่นทางขี้เหยื่อทั่วไปเป็นทางขี้เหยื่ของอันอุจระหรือว่าขี้หมาอนอยูเะเทศฝรั่งอันนี้ก็จจะมีทางขี้เหยื่าตั้งแต่ละจุดจุดของอันมูบ้านนะนะอ่าตามเส้นทางอันเส้นทางแล้วก็ตามอันส่วนสาธารณะเนาะจะมีอันทางขี้เหย่เดี๋ยวสิมีรูปห้เบิ่งอยูเทิรนอันอันทางขี้เหยื่อนี่เป็นทางอ็ก็ระเทศเป็นทางสีดำดอกสำหรับอัน อันขี่ของน้องหมาขี่ของตุมานะคืออยู่ประเทศฝรั่งนี่ก็จะหมักเลี้ยงสัต์เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเนาะทุกมื้อก็แล้วจะไปจุงมอันพ้าหมาไปออกกาลัางกายไปจุงมาไปออกกาลัางกายอันตอนเศร้าตอนแรงหรือตอนซวยก็แล้วเต้นเจ้าของเนาะแต่ว่าถ้าหมาของเจ้าอันออกไปนอกบ้านแล้วหมาของเจ้าขี่อยู่ถนนอย่างนี้นะอันเจ้าก็ต้องอันเอาทงยางอะนะไปคีบเอาอันขี่ของหมาเนาะแล้วก็มัดดีๆแล้วก็ไปทิ่มเส่ถังขี้อันที่กับเจ้าเห็ดไว้นะ แต่ว่ามันก็นมีบางคนที่ว่าเหตุลวก็บ,บางคนเ่เหตุเนาะค่อยเห็นกับตาบางคนก็เท่ากับไ่ได้สนใจแบบขี่มาขี่กับขี่ไปขี้แล้วแล้วเขาก็ไปเลยนะบางเทื่อค่อยย่างไปหั่นไปนี่มาค่อยค่อยตะหลงเหยียบขี่หมาเลยขี่หมาหลายแห้หลายว่าทุกคนอันโดยเฉพาะอ,อันตัวเมืองหลวงนักท่องเที่ยวเ้อเวลาผู้ใดมาระวังระวังเหยียบขี่หมาเพราะว่าหลายแหงโดยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกเนาะ รับเรื่องอันที่เก้าเนาะอันเรื่องวัฒนธรรมมันแปลกๆของคนฝรั่งกันนะที่ว่าค่อยเห็นแล้วแล้วค่อยรู้สึกแบบบอนบกบกขัไก่มาแล้นะก็คือการทักทายกันเนาะคนฝรั่งอันเศษอันเวลากระเจ้าทักทายกันกระเจ้าจะแบบอันภาษาอังกฤษกระเดื่องเฟรนเว่าแบบจูบเอาแก้มเอาแก้มนี้ไปแตะซ้ายแล้วก็แก้มนี้ไปแตะเบื้องขวาอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นมู่หรือว่าเป็นครอบครัวอย่างกระแล้วก็จะจูบแก้มซ้ายแก้มขวาทักทายกันนะ คนเวลาเห็นกันนอนคนที่ว่าเป็นครอบครัวแล้วเป็นมู่กันนะก็เ้าแบบจะทักทายกันเนาะแต่คืออ่ถ้ามีมู่หลายคนมันิบกินเวลาหนึ่งสมวงถึงสองส้วงว่าเวลาทักทายกันสมมติมีสิบคนเนาะซ้าครัวซ้ายขัวทุกคนเนี่ยขอยัดกินเวลาอันหนึ่งถึงสองสวงในการทักทายกันเนาะอันนี้ก็เป็นอันสิ่งที่ว่าค่อยคิดว่าแบบมันมันกินเวลาดนอะนะในการทักทายเนาะคือบ้านเขาเห็นกันก็เออสบายดีอันสบายดีหรือว่าวา่แบบสบายดีซื่อนะ แต่ว่าอยู่อันประเทศฝรั่งเศสนี่แบบจุซ้ายจุขวาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเพราะว่าช่วงโควิดเนาะเจ้ากับแบบระบาดระวังตัวแบบหกักษารายะห่างอะนะก็มีแต่ว่าบงชูแบบว่าเออสบายดียังไปลวกันแล้วเนาะอันนี้เการเปลี่ยนแปลงมาย้อนโควิดเนาะโดยน,นี่ก็เป็นอันเรื่องที่เก้ารับเรื่องที่ซิเนาะที่ว่าค่อยเห็นเห็นตลอดเลยบ่มันแต่อยู่ประเทศฝรั่งเศสส่วนใหญ่คนยุโรปคนต่างประเทศนะคือการอันแสดงความหักกัน บ่าวสาวหรือว่าผัวเมียอย่างสินะอันเวลาเขาไปส่วนสาธารณะนี่นะจะเห็นรถอันอันค้นเป็นแฟนกันอย่างย่างไปส่วนสาธารณะอย่างแบบกระเจ้าแบบอยากอดกันแล้วก็กอดแล้วก็จูบกันแล้วก็จูบไ่สวนสาธารณะนอนสันทนาการแบบเฟื้อเฟือกันอย่างนี้นะเนาะโดยที่พวสนใจอันประชาชนรอ้อมข้างเลยแล้วก็เต็มที่เอาเต็มที่เลยจูประมาณเอาเต็มที่ไปเลยเวลาค่อยเห็นนะค่อยแบบอันขืนอายแทนกับเจ้าเนาะ แต่ว่าเวลาค่อยยืดนไปแล้วค่อยก็คิดว่าเออเป็นเรื่องธรรมดาเอาไปเลยซูเอาไปเลยละกันอ่าคนที่เอ่อพอตู้แม่ตู้อายุหกสิบเจ็ดสิบปีเนาะเวลากระเจ้ายางไปส่วนสาธารณะแบบพวเมียหรือแฟนกันอย่างนั้นนะกระเจ้าก็บแบบจะจับมือถือแขนกันได้แบบย่างจับมือถือแขนแล้วก็นอ่าซบไล่ซบอกกันนั่แล้วกนมันก็ห่าหักยู่คุ้นแต่ว่าเวลาเขาเบิ้งมันก็บแบบแปลกๆเนาะคือบ้านเขาเนาะ บ้านเฮานี่โบโบคอยมักแสดงความหักต่อกันแต่กับหูว่าหักกันอยู่นะแต่กับโบคอยแสดงความหักต่อกันเนาะอันนี้ก็เป็นอ่าซิรเรื่องแปลกที่ว่าคอยเอามาเล่าให้ไับอันทุกคนได้ฟังเนาะคอยคิดว่าเรื่องอ่าอาจจะเป็นประโยชน์หลายให้กับคนที่อยนย้ยายมาอยู่อันประเทศฝรั่งเศสเนาะเอะ่เพื่อบรรทกใจนะเวลาอายุประเทศฝรั่งเศสใหม่เนาะเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะแล้วก็คนที่จะมาเที่ยวนะเนาะก็ได้เป็นอัน ประสบการณ์หนึ่งเนาะอันถ้าผู้ใดได้มาเที่ยวประเทศฝรั่งเศสเนาะสำคัญระวังเรื่องอันโจรชิลักอะไรเนาะลายที่สุดเนาะแล้วก็วัฒนธรรมการไปย่งางอาหารการไปท่องเที่ยวอย่างไรโดยทุกคนื้นนี้ก็มาเว้าเรื่องซอิปซิปวัฒนธรรมหรือว่าซิปเรื่องแปลกเนาะอยู่ในประเทศฝรั่งเศสที่วานค่อยได้มีประสบการณ์ันตัวจริงในการไปไปพบไปพอแล้วก็บางอย่างกันมีคนแชร์มาให้ฟังอย่างนั้น และค่อยๆได้อเอามาเล่าต่อให้กับทุกคนได้ฟังเนาะโดยอันเข้าใจทุกคนที่เข้ามาฟังันานคลิปวิดีโอของค่อยในมื้อนี้เนะเาะขอให้ทุกคนมีแตค่ความสุขความโชคดีสำหรับมื้อนี้สบายดีบายบาย